สวัสดีค่ะ ในโครงการการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ หัวข้อที่ได้จัดทำไปในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ก็คือเป็นการจัดการเรียนรู้ในกระบวนวิชา ศูนย์หกสี่สองศูนย์หนึ่ง มโนมตินะคะ ทางวิทยาศาสตร์ด้านเคมี หนึ่ง นะคะ ในการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้นะคะ เราจะใช้แนวคิดของ ห้องเรียนกลับทางหรือ Flipped Classroom นะคะ เป็นตัวจัดการเรียนรู้นะคะ ซึ่ง การจัดการเรียนรู้นี้นะคะ ในวิชาเนี่ยจะใช้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่ หัวข้อหลักทั้งหมดเนี่ย ห้า หัวข้อนะคะ จะถูกจัดกระทำบรรยายเนี่ย โดยใช้ นะคะ การบรรยายแล้วก็อาจเป็นวิดีทัศน์นะคะ แล้วหลังจากนั้นอัปโหลดเข้าไปในระบบเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้ทำการศึกษามาก่อนนะคะ หลังจากนั้นเมื่อผู้เรียนได้รับความรู้ที่เป็นตัวมโนมติหรือแนวคิดแล้วเนี่ย ก็นำเอาความรู้เหล่านั้นมาทำกิจกรรมในห้องเรียน ซึ่งจะมีแนวคิดสำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับการจัดการเนี่ยอยู่ประมาณ ห้า หัวข้อนะคะ โดยที่จะเรียงลำดับทั้งหมดเนี่ย ตามนี้นะคะ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของแนวคิด Flipped Classroom แล้วก็การใช้ Cloud Technology เนี่ยมาช่วยในการจัดการเรียนรู้นะคะ หัวข้อที่สองก็คือการนะคะ ใช้ ไอ ซี ที นะคะ หรือว่า Technology Integrated Learning เนี่ยเข้ามาจัดการการเรียนรู้นะคะ หัวข้อที่สามเป็น พี บี แอล Using ไอ ซี ที นะคะ หัวข้อที่สี่ก็คือเรื่องของ STEM Project Based Learning นะคะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายก็คือการ นะคะวัดนะการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ทั้งแบบ formative และแบบ summative โดยโดยที่เราจะเน้นไปที่เรื่องของการ formative assessment แล้วก็ authentic assessment นั่นก็คือเมื่อเราจัดกิจกรรมเนี่ยที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ การวัดและการประเมินผลเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการสอบปลายภาคหรือกลางภาคแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น การเก็บคะแนนเนี่ยก็คือการเก็บจากชิ้นงานและกิจกรรมของผู้เรียนที่ผ่านไปในแต่ละ ในแต่ละ คาบเรียนนะคะ เดี๋ยวจะมีวิดีโอเนี่ยซึ่งจะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า ซีรีส์นะตามหัวข้อที่กล่าวไปนะคะ